โรงแรมอะไรนะคะพี่นัน
วันเซฟลูก
วันเซฟ
ซัน
ซัน
SUN ที่แปลว่าพระอาทิตย์อะ พระอาทิตย์ตกอะ
ซันเซส
ซันเซต
นี่โรงแรมซันเซ็ตนะคะรีสอร์ทติดทะเลนะคะ น่ามาพักผ่อนมาก
วางนะจะเดินลงไปนู่น
จ้ะ
ดูตรงนี้มันมี นะให้มันแค่ตรงนี้อีกฝั่งนึง
โอเคโอเค ไม่มัวแต่อัดวิดีโอพี่นันเดินลงไป
เมื่อก่อนนี้คือ30,000 กว่าตอนนี้คือ18,000มั้งเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อน30,000กว่า
มาได้เป็นครอบครัวไงคะลูกนั่นแหละตรงเนี้ย
อ๋อ บางคนเขาก็มาสองสามครอบครัวรวมกันใช่ไหมคะ
ทำสั่งมั้ง
โอ้นู่นไงสระว่ายน้ำ
แต่ว่าให้เป็นครอบครัวเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งตามชายหาดกันเถอะ
เห็นป่ะ นั่นน่ะเห็นป่ะ
เราไปหาที่นั่งตามชายหาดกัน
ตรงไหนวะ
มีไหมตรงไหนมีใกล้
ไป
มีบ้านอำเภอ
ๆไป
ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยัง
วางเลยเหรอ
ปิดตรงไหน ปิดวิดีโอ
เปิดแล้วยังอะน้อง
จริงเหรอตัวเองไม่ได้ถ่ายเลย